ตอนนี้ถุงความร้อนมันเริ่มมีอาการมีปฏิกิริยาแล้วครับทุกคนดูมันพองแล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ยว้าวเอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วงงโอ้ยเดี๋ยวแล้วโอ้ยยาไหนก็ไม่รู้
น้องเคนเป็นเด็กตลก
Go สวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับน้องเคนในช่อง Kenji Channel นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมรู้หรือยังว่าวันนี้เคนจะมาทำอะไร
ยังไม่รู้เลยครับ
วันนี้นะครับ เคนจะมาทำมาม่า3เซนนี้นะ เคนจะบอกก่อนนะครับว่า
สามเซต
อันนี้มันคือของใครอันนี้มันคือของใครอ่ะก็คือ อันนี้คือของเคนนะครับ นี่ของเคนนี่ของพ่อ ของพ่อจะเป็นอันนี้ของแม่ จะเป็นนี้นะครับของแม่นี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็
เพราะการแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงเนาะน้องเคนอาจจะไม่รู้ว่ารสชาติมันคืออะไรนะครับคือของน้องเคนอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นถ้วยปกติเป็นมาม่า cup ปกตินะครับจริงไม่ใช่มาม่าเนี่ยเราเรียก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่าหมดเลยนะจริงๆความจริงเนี่ยมียี่ห้อของมันนะฮะ อันนี้ก็คือยี่ห้อ Little Cook นะครับอันนี้ก็เป็นยี่ห้อของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้
คือขอกินก่อนได้ไหม
ตอนนี้หิวมากเลยนะครับคราวนี้เนี่ยไอตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้มันจะต้องใช้น้ำร้อนแต่ ของพ่อการกับของแม่บีสีดำเนี่ยนะไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้น้ำเปล่าอันนี้ น้ำเปล่าเย็นๆนี่จับให้ดูเอ้ยละเล่นนะครับเย็นไหม
โอ้ย
เย็นนะ
ร้อนมากเลยครับ
น้ำเปล่าอันนี้นะครับ
ละเล่น
จะทำให้ถ้วยนี้ กินได้หรือไม่
ฉันขอกินก่อน
ใจเย็
ฉันขอเปิด
น โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เปิดให้ดูนะครับผู้ชมดูทีละอันของเคนก่อนนะโอเค
เคนเริ่มเปิดของเคนก่อนนะเคนเปิดไว้นิดนึงแล้ว นี่เปิด
ตอนนี้เราเปิดมาดูก่อนนะครับ
ครึ่งหนึ่งพอครับ
ว่าข้างในมีอะไร ไม่เป็นไรเปิดหมดเลยก็ได้เดี๋ยวเราเอาใบบัง
ฮะ อู้
มีเครื่องปรุงใช่ไหมลูก
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นซอสของมันลูก
ผงปรุงรส
นี่เขาเขียนว่า seasoning ก็คือผงปรุงรสใช่
เคนใส่สองอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นถั่ว
แล้วนี่
แล้วก็มีผักนะครับ
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็คือน้ำซอสลูกโอ้โหน้ำซอสถุงใหญ่เลยนะนุ่มๆข้างในเป็นน้ำแล้วมีเนื้อหมูอยู่ข้างในด้วยนะมีเนื้อหมูจริงๆเนี่ยนะครับ
เฮ้ยแม่ของมันของเขาดีอ่ะมันมีงอมาให้อย่างนี้
อ๋อซ่อม
แล้วเราก็แบบขึ้นมา
เขาเรียกว่าซ่อมพร้อมใช้ไงบางทีอ่ะเราซื้อพวกมาม่าครับเราก็ต้องการจะกินเลยใช่ไหมลูก อะไรเนี่ยหิวขนาดนั้น นี่เขาบอกว่าเนื้อหมูจริงชิ้นโตในถ้วยเนื้อหมูเนี่ยพวกกันจับเนี่ยมันอยู่ในนี้ลูกนี่โอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับของน้องเคนอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนเลยลูก
โอเค
นะครับน้องเคนจะใส่เครื่องปรุงแล้วโอ้โห หกไปครึ่ง
เอาไปเครื่องไม่เป็นไรยังมีอยู่ยังมีอยู่
เดี๋ยวค่อยเก็บกวาดนะครับ <laughs> อันที่สองครับเดี๋ยวพ่อกันช่วยแกะจะได้ไม่กระเด็นนะแล้วน้องเคนใส่โอเค ใส่นะครับเดี๋ยวขอพ่อกันดูก่อน เกือบไปแล้วนี่คือ ผงปรุงรสที่เผ็ดนะครับเพราะว่าจริงๆรสเนี่ยมันชื่อว่าทงคัตสึ spicy spicy ก็คือเผ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่อันนี้นะครับให้น้องเคนดมดูก่อนว่าเผ็ดไหมได้กลิ่นพริกๆไหม
แบะ
เผ็ดนะครับ
เผ็ดมาก
ครับผมเราจะไม่ใส่อันนี้นะครับ
ให้แม่กับพ่อใส่แทน
เราจะใส่อันนี้ อันนี้ก็คือซอสของน้ำซุปอันนี้นะครับที่เป็นซุปทงคัตสึนะครับ
มิโซะพ่อ
ฮะ
มิโซะ
นั่นแหละครับ
ทงคัตสึ
เฮ้ยเด็กหิวดูเด็กหิวเดี๋ยวขอพ่อดมดูก่อนนะครับพ่อต้องเช็คทุกอันเพราะน้องเคนกินเผ็ดไม่ได้
อะไร
พ่อ ไม่รู้ว่ามันเผ็ดเปล่าพ่อต้องลองจิ้มดูมา
เฮ้ยอย่าใช้ช่องนี้
<laughs> พ่อขอลองเทสดูนะครับ เห็นไหม มันเผ็ดนิดหน่อยลองชิมดูก่อนจริงๆลูกถ้าเกิดเคนแตะลิ้นแตะนิดเดียวลิ้นแตะนิดเดียวอ่ะลิ้นพ่อจะได้รู้ไงว่าต้องใส่หรือเปล่าแต่พอการลองชิมแล้วไม่เผ็ดอ่ะให้เคนลองลิ้นแตะดู และแลบลิ้นเป็นไงไม่เผ็ดแน่ถ้าเกิดเผ็ดน้องเคนจะต้องลองจักแล้วนะครับ เอาครับเด็กหิวนะครับดูครับไม่เอาไม่เอาอันนี้ยังไม่ทำให้สุกเลยลูก
อร่อย
เราจะค่อยๆเทนะครับ เป็นซอสไหมครับทุกคนซอสเข้มข้นมากเลยโอ้โห หมูชิ้นโตจริงด้วยหล่นไปแล้วหนึ่งชิ้นนะพระ สองชิ้น มีอีกไหม สองชิ้นโตๆเลยนะครับ เพราะกัน เอาซอสออกมาให้หมดเลยนะ ว้าวมันหอมนะครับเนี่ย มันหอมมากเลยครับมันเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นของซุปมิโซะนะครับหอมหอม หอมมากเลยครับแล้วมันน่าจะหอมงาด้วยนะนี่ถ้าเกิดเรามีงาเราก็มาใส่เพิ่มได้มันจะได้มีรสชาติหอมๆคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อนใส่เดี๋ยวพ่อกันหยิบน้ำร้อนมาให้รอแป๊บนึงนะลูก
ก็นี่ไงงา อร่อย หอม
กินหอมไหมคะ
หอม
เคยกินไหมคะมิโซะ
เดี๋ยวฉันแกะของพ่อเราน่ะ แกะของพ่อเรา
ยังของพ่อรอก่อน
น้ำร้อนมาแล้วครับระวังนะลูกอันนี้ร้อนมากนะครับอันนี้ของจริงร้อนของจริงแล้วนะ นี่นะครับอันนี้เป็นของน้องเคนนะครับให้น้องเคนจับช่วยพ่อจับได้นะครับจับตรงนี้ ช่วยพ่อจับนะ
จับตรง
แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆเทลงนะลูก เทลงต่ำๆนะครับ
แต่ว่า
นี่นะครับผู้ชมดูควันนะครับ
เขาเคย ให้ดูว่า
เขาจะมีเกณฑ์อยู่นะครับว่าใส่แค่ไหนนะครับ น้องเคนชอบน้ำเยอะๆหรือน้ำน้อยๆลูก
กลาง
น้ำกลางๆแต่ว่าเราต้องทำให้หมูสุกกว่านี้นิดนึงนะครับจริงๆหมูก็ทำมาสุกแล้วพ่อกานต์ขอใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวพ่อกานต์ขอกดหมูลงไปก่อนนะ กดหมูลงไปในน้ำร้อนๆนะครับจะได้เป็นการทำให้หมูสุกอีกทีนึงครับจริงๆก็ทำมาสุกแล้วแหละแต่ว่าเพื่อความ ชัวร์นะครับแล้วเราจะปิดฝาไว้แบบนี้
แบบ3 นาทีนะครับ3 นาที
3 นาทีเดี๋ยวเราจะจับเวลานะครับผู้ชม ของน้องเคนเราจะซ่อนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันนี้ก่อน
และ
อันนี้คือ
แล้วมาแกะเลย
พ่ออ่านวิธีหรือยัง
เดี๋ยวใจเย็น
เคนจะบอกมันมีวิธีให้ดู นี่
โอ้ยแล้วอ่านเป็นหรือยัง
เอานะพ่อกานต์ขอแกะเองได้ไหมลูกเดี๋ยวเคนจะแกะ เคนจะแกะครับระหว่างนี้พ่อกันอ่าน
คนละข้างคนละข้างคนละข้าง
แกะเลยลูก
พ่อต้องจับไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันกระจุยกระจายนะ
นี่ระหว่างนี้พ่อกัน จะอ่านวิธีนะครับก็คือเขาบอกว่าแยกถ้วยด้านในออก
จ้ะ
นี่มันต้องแกะตรงนี้ลูกนะ แยกถ้วยด้านในออก
ก็นี่ไง
ข้างในจะมีถ้วย2ชั้นนะครับ
อะ นี่ครับ นี่
ยกขึ้นมาเลยลูก อันนี้คือถุงร้อนลูกอย่าไปโดนอย่าไปโดนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บีดูนะครับถ่ายนะครับนี่คือถุงร้อนนะ เขาเขียนว่าถุงทำความร้อนอันนี้แหละครับถุงที่จะทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ใส่ถุงทำความร้อนและเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่างเอาแล้วนะครับ
เสียวเสียวอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
เห็นแน่ถู
โอ้ยทุกคนควันขึ้นแล้วครับ
ยังครับยัง
หยอกครับหยอกหยอกหยอก
อ๋อก็ถุงอย่างนี้นี่เอง
เอาแล้วนะครับเขาไม่ได้บอกเราเราก็จะใส่ไปแล้ว
เห็นวิ่งก่อน
ทุกคนนะครับทุกคน
ฮะ
มันกดลงไปแล้วครับ การพยายามกดลงไปนะครับ ตอนนี้ถุงความร้อนมันเริ่มมีอาการมีปฏิกิริยาแล้วครับทุกคนดูมันพองแล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ยว้าวเอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วงงโอ้เดี๋ยวแล้วโอ้ยาใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ ผงใส่ไปยังลูกยังไม่ได้ใส่ผงเผงอะไรเลยนะครับทุกคน เราใส่นี้เข้าไปแล้ว
โอ้ยมันเดือดเร็วมากเลยอะ
มันเดือดเร็วมากเลยมันปุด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 นี่คือมันเดือดมันจบเรื่องยัง ยังไม่ได้กินเลย
ก็คือระเบิดบ้านเลยครับ
เอานะครับอันนี้คือผงหม่าล่า
ระเบิดบ้านแน่
ยังไม่ขนาดนั้น
ผงหม่าล่านะครับ ดูความเผ็ดมันเลยครับ ดูพริกมัน
เอาอันที่เคนใส่ไม่ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย พอจะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ดขนาดนี้แล้วมันมีแค่นี้เองเหรอผงอะลูกมันมีแค่นี้เองครับ ทุกคน ตอนนี้ได้ยินเสียงปุบปุบปุบปุอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องรอ 5-10 นาทีตามคู่มือนะครับเพราะการจะปิดฝาแล้วนะแต่ปัญหาคือเพราะการยังแกะไอ้ตรงขอบไม่หมดเลยนะครับเนี่ย แย่แล้วครับทำไงดีอะ ใส่ไข่ด้วยเอ้ยพ่อกันขอใส่ไข่ด้วยเกือบลืมพ่อกันเอาไข่มา
เคนยังไม่ได้ใส่
ของเคนไม่ต้องใส่หรอกลูกนี่นะครับมันจะใส่ไข่ลงไปด้วยดูว่าไข่จะสุกไหม ป๊อกนะครับดังป๊อกนะครับ
โอ้ เบเกง
เอาละครับทุกคนไข่น่าจะล้นลงไป
โอ้ เบเก
<laughs> ใส่น้ำเยอะไปหน่อย
ง
ปิดฝานะครับปิดฝาแบบไม่สนใจอะไร มันต้องพลิกด้านไหนแล้วเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ถูกแล้ว ต้องหาล็อกมันนะครับทุกคน ปิดโอเคเข้าล็อกแล้วครับตอนนี้มันจะมีรูระบายอากาศข้างบนนะครับเห็นไหม
ใช่ครับ
มีรูระบายอากาศอยู่ข้างบน
เคนคิดว่าเป็นรูใส่น้ำ
แล้วดูสิครับ มีควันขึ้นมานะครับทุกคนถ้าเกิดเรามองดีๆเราจะเห็นควันขึ้นมาลอยผุดๆออกมานี่คือมันเดือดนะครับมันเดือดอยู่ข้างล่าง ไม่รู้ว่าถ้วยนี้จะกินได้ไหมหรือไข่อาจจะออกมาทางรูนี้ <laughs> เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ 5-10 นาทีโอเคไหม เดี๋ยวเรารอ 5-10 นาทีแต่ตอนนี้ของน้องเคนน่าจะได้แล้วมั้งแม่บี
ของเคนก่อนเลยค่ะ
เคนขอกินหน่อย ทำแบบแค่ไหนก็ได้อะ
โอ้โหน้องเคนบอกว่าให้พ่อกันกินคำใหญ่แค่ไหนก็ได้ ดูสิครับของน้องเคนอ่ะมาดูทุกคนเรามาดูใกล้ๆดู ก่อนอื่นนะครับบอกว่า มีกลิ่นหอมของมิโซะครับแล้วก็ งาหอมมาก กลิ่นเหมือนราเมงเลย เป็นเหมือนแบบซุปกระดูกหมูหมูสับอะไรอย่างเงี้ย
หิวอ่ะหิว
<laughs> มีเด็กหิว เดี๋ยวพ่อกันจะลองชิมก่อนนะ
จริงๆเคนหิวไม่จากตอนนี้เคนล้างมือ
แล้วดูหมูเลยครับทุกคน หมูมันร่วนแล้วนะตอนนี้มันน่ากินมันนุ่มแน่เลยมันเป็นเหมือนหมูตุ๋นนะครับ มันมีความเหมือนหมูตุ๋นมากเลยอ่ะ คือเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่หมูเพิ่มเลยนะ มีหมูพร้อมกินแล้วนะครับตอนนี้พ่อกันกำลังคลุก
น้องขอกินหน่อย
ใจเย็นนะลูกมันอาจจะร้อนนะพ่อต้องลองชิมก่อนว่ามันร้อนหรือเปล่าดูวิธีการชิมพ่อดิ
ร้อนแน่
คำขนาดนี้
ชิมคำใหญ่เชียว
ต้องเป่าก่อนนะครับมันร้อนมาก
เคนแอบเอาจากโต๊ะ
สุดยอดมาเลยครับจืดมากเลยครับทุกคน
อร่อย
แต่ว่า
เคนชอบนะ
เคนเขาเป็นเด็กครับเราก็จะกินรสไม่จัดนะครับแค่นี้สำหรับผู้ใหญ่คือจืดใช่ไหมแต่น้องเคนเขาจะ
อ่ะให้เคนชิมสิคะพ่อ
เรียกว่าอร่อย
แล้ว
เป่าให้เคนด้วยนะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวพ่อกันจะ
ไม่ใช้ช้อนส้อมนี้
ให้ มันช่อมเนี้ยมันไม่แข็งแรงหรอก แล้วมันก็จริงๆมันเอาไว้ช่วยใช้แบบว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับก็ไม่มีส้อมเราใช้อันนี้ถูกไหม มันก็จะดีกว่าที่เราไม่มีอะไรแต่นะว่านี่เรามีตะเกียบอันใหญ่เราจะไปใช้ทำไมส้อมกระลองกองแกง นี่
ส้มกำลังกงแกง
เดี๋ยวพ่อก็จะเป่าให้เคนนะครับ
โอ้โหอยากกินแล้วอ่ะ แล้วของพ่ออะไรได้
ตอนนี้ระหว่างที่พ่อเป่าอ่ะพ่อได้ยินเสียงนะครับน้ำเดือดอยู่ตลอดเวลาเลย
เห็นก็ได้เสียง เห็นไหม
แล้วดูดิครับทุกคนควันอ่ะออกมาแบบไม่หยุดเลยครับยิ่งนานควันยิ่งแรงขึ้นไม่ได้แบบเบาลงเลยนะ แสดงว่าไอ้ถุงร้อนนี่มันทำงานดีมากเลยนะครับเนี่ย เพราะการอยากรู้ว่าไข่ที่พ่อการใส่ไปนะไข่ดิบๆเลยนะครับไม่ได้มีการเอาไปต้มก่อนนะมันจะสุกไหม สีหน้าน้องเคนหลังจากได้ชิมมาม่าคำแรกที่รอมานานกันนะฮะ ว้าบ การเสียวหกเสียวหกโอ้จะแทบจะกินตะเกียบเข้าไปด้วยนะครับ ยังไงครับน้องเคนโอ้โหแสดงว่าอร่อยมาก <laughs> งับตะเกียบ กัดตะเกียบ โอ้โหกัดตะเกียบเข้าไปด้วยเลยนะครับคนไม่ไหวโอ้เดี๋ยวจะแทบหน้าแทบจะจุ่มเข้าไปในชามอยู่แล้วนะ โอ้ยมันอร่อยขนาดไหนครับลูก มันอร่อยขนาดไหนครับ
แบบเรื่อง101แสนเปอร์เซ็นต์
คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเพราะการต้อง บอกว่าน้องเคนหิวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอย่าคาดหวังสูง <laughs> ตอนนี้ทุกคนน้องเคนเนี่ยเขาไปเล่นออกกำลังกายมานะครับเขาก็จะหิวมาก ถึงขนาดแบบว่าชวนพ่อการบอกว่าพ่อการ เรารีบเข้าบ้านกันเถอะน้องเคนหิวแล้วนะครับ
น้ำ
อันนี้นี่น้ำนี่น้องเคนนี่เลยเรามาลองซดน้ำซุปอร่อยอร่อยอันนี้กันดีกว่า มา พ่อการเป่าให้ นี่นะครับน้ำซุป เป็นไงลูก
โอ้ยร้อน
ร้อน
เอ้า พ่อการยังไม่ได้บอกเลยว่ามันเย็นนะพ่อถามว่าเป็นไงลูก เวลากินอร่อยเดี๋ยวแบงกี้จะต้อง ใส่หัวหลับตาแล้วใส่หัวปิ๊บ <laughs> ใส่หัวไปด้วยตนแล้วลูก เป็นไงครับ เยี่ยมไหมไหนทำท่าแบบพริมแบบแบงกี้นี่ <laughs> พริมมาก
ขอกินน้ำหน่อย
หมูครับ ไหนลองชิม
ช่วยบีบน้ำให้หน่อย
กินหมูลูกนี่หมูดูชิ้นหมูสิครับทุกคน นี่คือชิ้นหมูที่เขาให้มาจากในซองนะครับเพราะการไม่ได้ใส่เพิ่มเลยนะ อ๋อมเป็นไงลูกโอ้โห ร้อนร้อน
ร้อน
ไม่ร้อนแล้วครับคราวนี้โอ้กินอย่างกับเสือ กินอย่างกับสิงโต โอเคของน้องเคนก็ประมาณนี้คราวนี้มาดูไฮไลท์นะครับของพ่อการกันนี่ โอ้โห มันร้อนนี่คือเอามือไปอังโดนอย่างเงี้ยแค่นี้ร้อนมากเลยนะครับ ร้อนอย่างกับจุ่มมือลงไปในน้ำอ่ะโอ้ทุกคนไข่ยังสุกอะฮะ ไข่ยังสุกเลยอ่ะ คือตอนเนี้ย กินไม่ได้แน่นอนนะครับปากพองแน่นอนดูสิไข่ยังสุกอะครับมันคือน้ำเดือดจริงๆอะ ไข่สุกเลยอะไม่ได้แค่แบบว่าหยุ่นๆนะครับเนี่ยสุกเป็นแบบเป็นก้อนเลยลูกดูดิ โอ้เคน พอได้กลิ่นหม่าล่าหอมมากเลย มันหอมมันหอมหม่าล่า
หอมแต่ว่ากินเข้าไปไม่ดีหรอ
กินเข้าไปมันก็ดีสิลูกมันอร่อย <laughs> น้องเคนดูสิ นี่คือ เราใส่น้ำธรรมดาเข้าไปนะครับแต่ว่าด้วยถุงร้อน นี่ไงน้ำที่เวลามันโดนความร้อนมันก็จะเดือดใช่ไหมครับเดือดแล้วมันก็จะล้นปุ๊บมันก็จะเข้าไปที่รูนี้แล้วก็จะหล่นลงไปข้างล่าง เขาก็คิดรอบคอบดีนะครับตอนนี้คือแบบว่ากินได้ละมันสุกละเพราะการจะลองกิน ดูนะครับทุกคน ดูเส้นนะครับแม่บี โอ้
แซ่บ
ยังไม่ทันกินเลย
แซ่บ น่ากลัวน่ากลัว
หอมอ่ะ หอมกลิ่นหม่าล่าย่าง ใครชอบกินหม่าล่าก็ต้องชอบนะถ้วยนี้แน่นอน หอม เมื่อไหร่มันจะหยุดร้อนเนี่ย ต้องเป่าก่อนนะ
โอเกเกโค
นี่ตอนนี้น้ำก็ยังเดือดไม่หยุดเลยนะครับ
เกเก โอเกเกโค ห้ามนั่งครับ เดี๋ยวเคนกินของบุญแล้วบุญกินของไม่เคนได้ใช่ไหม
ทุกคน อร่อยครับ อร่อยมากเลย หอมอ่ะ
แค่ขอลองกินบ้าง
จริงๆเรากินแบบนี้ก็ดีนะครับมันเหมือนกับเรากินแบบ
ร้อนตลอดเวลา
หม้อร้อนอ่ะเหมือนกับหม้อร้อนนะครับเหมือนคล้ายๆกับหอยทอดกระทะร้อนอ่ะงั้นเลยนะครับมันก็จะร้อนตลอดเวลามันก็จะไม่ทำให้เสียรสชาตินะ พอเราอยากร้อนแล้วก็จุ่มลงไปใหม่นะครับ เป็นยังไงแล้ว เพราะกันรู้สึกว่า work นะฮะโดยสรุปก็คือมัน work อะไอ แบบเนี้ยนะครับ
ถ้วยละ35 บาท
ถ้วยละ35 บาทถือว่าราคาไม่แพงเพราะไอ้ถ้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ราคาก็ขึ้นไปจนถึง50นะครับแล้วแต่ว่าแบบไหน แต่ว่าคอมเมนต์ว่าการมีนิดเดียวก็คือปริมาณเนื่องจากว่าไอ้ครึ่งข้างล่างนะครับเห็นไหมถ้วยมันพอๆกันนะแต่ครึ่งล่างอ่ะมันคือใส่ถุงร้อนไงเพราะฉะนั้นนะปริมาณมันก็แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วเราบางทีบางคนนะชอบแบบน้ำเยอะๆใช่ป่ะใส่เยอะไม่ได้จ้าเพราะว่ามันมีที่ให้ใส่แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบน้ำขลุกขลิกอ่ะ ลองคิดดูนะ ถ้าเราไปแบบเดินทางใช่ไหมฮะแล้วเราหิวอะหิวในรถอะอยากกินมาม่า แล้วเราจะไปหาน้ำร้อนจากไหนอะ นี่เลยทำได้นะครับด้วยวิธีการใช้ถ้วยร้อน ตัวมาก <laughs> หิว โอเคครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆนะ ยังไงน้องเคนก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับนี่ทุกวันนี้พ่อกานต์เป็นน้องเคนไปแล้วนะครับเพราะน้องเคนวิ่งไปนู่นแล้ว